สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายมะนาวพาลงท่งอีกเช่นเคยจ้า ลงทุ่งนาทางเดิมนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆ มาเบิ่งวิธีการแก้และปรับปรุงแปลงนาเฮาที่เฮาหว่านข้าวแล้ว ข้าวเกิดหญ้าค่ะทุกคน ข้าวเกิดหญ้า หญ้าหลายค่ะพี่น้อง การแก้ไขและปรับปรุงพื้นที่นาของเฮา วิธีง่ายๆ ก็คือเฮาใส่เครื่องนะคะพี่น้องเนาะ เฮาใส่เครื่องตัดหญ้านี่จ้ะ พ่อใหญ่ลาวก็ทำการตัดนะคะ เพราะว่าไฮ่นาแต่ละไฮ่ ไฮ่นาแต่ละไฮ่สิบ่คือกันเด้ค่ะพี่น้อง ไฮ่นาแต่ละไฮ่สิบ่คือกัน บัดไฮ่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนาไฮ่นี่ ข้าวเกิดมาลงมาเลงค่ะ ข้าวเกิดบ่เสมอ เพราะว่าฝนตกมาก็มีข้าว เฮาก็ต้องได้ไปถอนกล้านะคะ ไปถอนกล้านี่ค่ะ พุ้นผู้ถอนกล้านะคะ เตรียมมาสามก็คือสามข้าวนะคะ อันนี้เฮาก็ต้องตัดหญ้าออกจากหม่องที่เป็นน้ำอ้อเจาะไอ้แจ๊ะนี่ค่ะเนาะ ตรงที่เป็นน้ำเนี่ยค่ะ ที่น้ำเนี่ยค่ะ ที่น้ำขังเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องได้มาไปหาเล็มข้าว หาถอนเอาข้าวที่มี นี่ค่ะ ที่หนาอยู่นะคะ แล้วก็เอามาปักดำแซมใหม่นะคะ แซมข้าวนี่ค่ะ แซมข้าวที่ไม่เกิดนะคะ ที่น้ำขังนะคะ นี่คือมื้อนี้ยายมะนาวพาพี่น้องนี่ค่ะ เบิ่งวิวธรรมชาติกลางทุ่งนานะคะ กลางทุ่งนาพู้นพ่อใหญ่ อันนี้บัดที่นี่นาไฮ่นี่เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้นาไฮ่นี่ ผัดอันข้าวเกิดอยู่พี่น้อง ข้าวเกิดนะคะ ข้าวเกิดดี แต่ว่าน้ำบ่มีขังเด้อค่ะ พี่น้อง บาดที่นี่ น้ำบ่มีขัง ยายมะนาวก็เลยให้พ่อใหญ่ลาวใส่เครื่องตัดหญ้าจ้า อันน่ะพ่อใหญ่ลาวกำลังใส่เครื่องตัดหญ้า พอตัดหญ้าไปนะคะ พี่น้อง พอตัดหญ้าไปสักประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เฮาก็มาเปิดน้ำนะคะ หรือว่าไปสูบเอาน้ำอยู่ไฮ่นาอื่นนะคะ ที่มีน้ำเอามาขังเนี่ยค่ะ มาขังน้ำเนี่ยค่ะ ให้หน่อข้าวนะคะ เพื่อว่าหน่อข้าวจะได้เกิด จะได้แทงยอดออกมาใหม่นะคะ การที่เฮาตัดนี่ ก็คือเป็นการดีที่สุดนะคะ ที่เฮาบ่ได้ถอนหญ้านะคะ พี่น้องเนาะ อันเพื่อนๆ บ้านใดหม่องใดที่เฮ็ดนาแล้วบ่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าฝนมาบ่ถูกฤดูพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ฝนมาไม่ถูกต้องตามฤดู นาแปลงนี่ของยายมะนาวจะติดบ้านแล้วที่นี่ คันยามฝนตกมา น้ำก็สิมาโฮงนะคะ น้ำก็จะหลายนะคะ พี่น้อง น้ำก็จะหลาย นี่ เบิ่งนาไฮ่นี่เนี่ยค่ะ นาท่งเดียวเนาะ นาท่งเดียว เบิ่งไฮ่นี่ ยายมะนาวได้ดำเนี่ยค่ะนี่ ท่งนี่หม่องนี่ คือยายมะนาวได้ดำเอาเกือบทั้งเบิดเลยค่ะ นาไฮ่นี่ประมาณ 2 ไร่นะคะ นาไฮ่นี่ประมาณ 2 ไร่ ยายมะนาวก็ได้ไปถอนกล้านะคะ ได้หว่านกล้าไว้นำ แล้วก็ได้ถอนกล้า แล้วก็เอามาดำนะคะ ดำเสร็จแล้วนะคะ นาไฮ่นี่ดำเสร็จแล้ว นาไฮ่นี่ไฮ่เดียวนี่ประมาณ 2 ไร่ น้ำเยอะนะคะ น้ำเยอะ บัดยับมาใกล้ๆ กันนี่ผัด นี่ค่ะ ติดถนนนะคะ นาไฮ่นี่ติดถนนพุ้น ทั้งจะเป็นหม่องโน้น อันนี้หม่องนี้จะเป็นที่อันน้ำโฮงนะคะ น้ำโฮงก็ได้ถอนกล้าเนี่ยค่ะ มาหาสามนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่สาม ถ้าเฮาบ่สามยามนี้ แล้วเวลาเฮาเก็บเกี่ยวข้าวเฮา ข้าวเฮาเนี่ยอาจจะบ่ แบบที่ว่าข้าวเนี่ยจะบ่เกิดบ่สม่ำเสมอ แล้วทีนี้อันค่ารถเกี่ยวเพิ่นก็เก็บคือเก่าเด้ค่ะ พี่น้อง ค่ารถเกี่ยวเพิ่นก็เก็บคือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นคิดเป็นไร่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้าวกับหญ้าปนกันค่ะพี่น้อง อันนี้ข้าวกับหญ้าปนกันนะคะ ทุกคน นี่ข้าวกับหญ้าปนกันก็เลยต้องทำวิธีนี้เลยค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดเบิดไฮ่นี่เด้อค่ะ ตัดเบิดไฮ่นานี่เด้ นี่ยายมะนาวสิตัด ตัดเบิดเนี่ยค่ะ ให้พ่อใหญ่ตัด ตัดทิ้งเบิดเลยนะคะนี่ ถ้าผู้เพิ่นมีควายมีวัวนะคะ เพิ่นก็มาเอาไปให้วัวเพิ่นกินนะคะ เพิ่นก็จะมาหอบเอาเนาะค่ะ แล้วรอสักพรุ่งนี้ มะรืนนี้นะคะ 1 อาทิตย์ ข้าวซุมที่เป็นข้าวนะคะ เฮาตัดหญ้าทิ้งแล้ว อันใดที่เป็นข้าว ข้าวจะโผล่ไวกว่าหญ้านะคะ ทุกคน ข้าวนี่คือเพิ่นบ่สิบ่ตายง่ายๆ เด้อค่ะ ข้าวนี่พี่น้อง ถึงเฮาสิตัด ถึงเฮาสิเป็นจั่งใดนี่ ข้าวก็บ่ตายง่ายๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่คือมื้อนี้ยายมะนาวเฮ็ดนานี่คือ โอ้ย เป็นเฮ็ดนาผสมหลายอย่างหลายชนิดนะคะ พี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เทิงข้าวเทิงหญ้า พ่อใหญ่ลาวก็เลยว่า เอายาย ยาย ข้อยสิตัด ซั่นว่าตัด ตัดแล้วรอเบิ่งนะคะ พี่น้องว่าข้าวจะเกิดขึ้นมานี่ คือเกิดซึบลึบเลยค่ะ พี่น้อง เกิดขึ้นมาซบลบเลยนะ จะมีแต่ต้นข้าวเกิดซบลบขึ้นมาเลยเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ก็คือการเฮ็ดนา เฮาก็ต้องเข้าใจนำนะคะว่าบ่แม่นว่าเฮาสิเอาจ่งไว้ จ่งไว้ รอให้ข้าวงามเอง บ่งามนะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาบ่ตัด เฮาก็เป็นการตัดนะคะ แปลงใดที่หญ้าหลายๆ เนี่ย พี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า ลองตัดเบิ่งค่ะ ตัดทิ้งเลยนะคะ พี่น้อง เฮาเอาเครื่องตัดหญ้าเฮานี่แหละ ตัดทิ้งเลยค่ะ พอตัดแล้วต้นข้าวเฮาก็สิเกิดมาใหม่นะคะ ก็สิสมบูรณ์กว่าเก่านะคะ ก็สิงามกว่าเก่า เฮาก็ขังน้ำใส่นะคะเนาะ ขังน้ำใส่ คันมีปุ๋ยเฮาก็หว่านนะคะเนาะ นี่คือการเฮ็ดนาที่บ่ประสบ บ่สบฝนสบฟ้าเนาะค่ะเนาะ คันหว่านแล้วแล้วได้สองมื้อ ฝนก็มาจั่งซี้แหมค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวเฮานี่เป่งน้ำออกบ่ทัน ก็เฮ็ดให้ข้าวนะคะ ข้าวบ่เกิดเนาะค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ไฮ่นี่คือบ่เกิดเลย ยายมะนาวก็ต้องได้หว่านกล้าแล้วเอามาดำเอานะคะ นาไฮ่นี่จน 2 ไร่นะคะ นี่ยายมะนาวดำเรียบร้อยแล้ว กำลังสิแตกกอค่ะ ดำได้ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ นี่ ข้าวกำลังแตกกองามแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ชีวิตเกษตรกรพี่น้อง ชีวิตเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะ พาพี่น้องเบิ่งวิวบรรยากาศท้องทุ่งนาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณกำลังใจพี่น้องที่แวะเข้ามาเบิ่งนะคะ ทุกๆ ท่านที่แวะเข้ามาเบิ่ง ยายมะนาวกะนี่ค่ะ เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเนาะ ท้องทุ่งนาพุ้น ผู้ถอนกล้าให้กะถอนนะคะ ผู้ถอนกล้าไว้ถ้าสามเนาะค่ะ ไว้ถ้าสามตรงที่ข้าวบ่เกิดเฮากะสามเนาะค่ะ นาท่งนี้เป็นนาติด นี่ค่ะ เป็นนาติดเฮือน น้ำก็เลยจะ เวลาฝนตกแค่แป๊บๆ เนาะค่ะ เวลาฝนตกคราวเดียว น้ำก็จะหลาย หลายกว่าหมู่ เพราะว่าน้ำใส่คา น้ำในหมู่บ้านไหลลงมาพร้อมนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำหลายนะคะ เวลาเฮาหว่านก็เลยสิบ่ประสบนะคะ พ่อใหญ่ลาวก็ทำการตัดพู้นค่ะพี่น้อง ก็สิประหยัดแรงงานเฮาขึ้นมาอีกเด้อค่ะ ถ้าเฮาตัดเนาะ ก็สิประหยัดแรงงานเฮาขึ้นมาอีกนะคะ ทุกคน การตัดข้าวเนาะค่ะ การตัดหญ้าออกเนี่ยค่ะ แล้วเฮาก็ต้องหอบทิ้งเด้อค่ะ หอบทิ้ง หอบทิ้งนะคะ การตัดหญ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้อง แล้วก็สิได้ผลดีบ่ผลดีก็รอเบิ่ง EP ต่อไปนะคะ แต่ยายมะนาวเฮ็ดนามานี่ก็เฮ็ดแต่แบบนี้นะคะ รู้สึกว่าถ้าเฮาตัดนี่ต้นข้าวของเฮานี่ จะต้นใหญ่ต้นมุกต้นอ้วนกว่าเก่านะคะ หญ้าก็สิบ่ขึ้น หญ้าก็สิบ่เกิด หญ้าก็สิบ่หลายนะคะ พี่น้อง รู้สึกว่าดี ดีนะคะ ดีมากๆ เลยแหละค่ะ คันผู้ใดเฮ็ดคือกันกับยายมะนาวก็เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากคอมเมนต์กลับมาแหน่เด้อค่ะ ว่าเป็นคือกันบ่นะคะ สำหรับนาของท่านใดที่ใกล้บ้าน หรือว่านาที่หว่านข้าวแล้วบ่สบนะคะเนาะ บ่ประสบผลสำเร็จ คือหว่านแล้วแล้วฝนตกมาใส่แล้วข้าวบ่เกิดเนาะค่ะเนาะ ถ้าข้าวบ่เกิดแล้วเฮาก็ต้องได้แก้ไขนะคะ ถ้าบ่แก้ไขก็ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเนาะค่ะ เฮ็ดนาน้ำฟ้าน้ำฝน ยายมะนาวเฮ็ดนาน้ำฟ้าน้ำฝนนะคะ บ่แม่นว่าเฮ็ดนาคลองน้ำนะคะ ยายมะนาวเฮ็ดนา นาธรรมชาติ ฝนธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดนาธรรมชาติ ฝนธรรมชาติค่ะพี่น้อง ถ้าฝนดี เฮาก็ได้ผลิตผลดี ถ้าฝนบ่ดีปีใดก็นาแล้งค่ะ ก็บ่ได้นะคะ การเก็บเกี่ยวก็บ่เต็มที่นะคะ พี่น้องเนาะ การเฮ็ดนานี่ก็เสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนคือกันค่ะพี่น้องเนาะ ยันไคแน่ แต่อันผู้ที่เพิ่นมีคลองน้ำเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมีคลองน้ำก็ โอ้ย รู้สึกว่าดีนะคะ อุดมสมบูรณ์ดี แต่ทีนี้ อันบ้านยายมะนาวนี่บ่มีคลองนะคะเนาะ บ่มีคลองน้ำ บ้านยายมะนาวก็เป็นธรรมชาตินะคะ เฮ็ดนา ทำนาแบบธรรมชาตินะคะ ทำนาแบบธรรมชาติ ฝนฟ้าดี ฝนตกดี ข้าวในนาก็อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเฮ็ดนา การเฮ็ดนาถ้าขาดน้ำไป ก็จะไม่ได้ผลดี ถ้านามีน้ำเราก็จะได้ผลดี อุดมสมบูรณ์ ข้าวกับน้ำเพิ่นสิไปคู่กันนะคะเนาะ ข้าวกับน้ำเพิ่นสิไปนำกันนะคะ พี่น้อง หน้านานี่ก็คือการเฮ็ดนาขาดน้ำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้านี่หม่องนี้จะมีข้าว พ่อใหญ่เพิ่นก็สิเว้นไว้นะคะ หม่องใดที่มีข้าวพ่อใหญ่เพิ่นก็จะบ่ตัดนะคะ ถ้าหม่องใดบ่มีข้าวลาวก็สิตัดออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ยายมะนาวมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ลองไปพิจารณาลองเบิ่งเด้อค่ะ ว่านาผู้ใดมีหญ้าก็ตัดเลยค่ะ ตัดเลยนะคะ เขาจะได้เกิดใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมายสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขมากๆ ค่ะ